สบายดีทีมงานทุกท่านมื่อน,นี้จะมาเฮ็ดวิดีโอแนะนําวิธีการดึงลิงก์เว็บไซต์และการเข้าสู่ระบบข้องระบบ l ล o n m มอรกดอื่นแมนให้ทุกท่านไปก๊อปปี้หรือว่าไปคัดลอกลิงก์ที่เมทับแมทีเพิ่นส่งมาให้กดใส่ตัวอย่างแมนข้าพเจ้าจะคัดลอกผ่าน WhatsApp เนาะการคัดลอกี่แมนให้กดค้างใส่ลิงก์ทีเพิ่นส่งมาให้เนาะตัวอย่างแมนลิงก์ตัวนี้กดค้างแล้วเฮากดใส่บอลบอลน,นี้กดใส่หลังจากนั้นกดออกแสดงว่าข้อความของเหา่าถึก๊อปปี้หรือว่าคัดลอกไปแล้ว ให้ทุกท่านไปเข้าแอป Google Chrome แอป o g l e Chrome แอปนี้กดใส่หลังจากนั้น้ากดวางใส่เลยเนาะกดวางการวางนี่แม่หากดค้างกดค้างจะจะขึ้นคำว่า,าวางกดใส่คำว่า,าวางแล้วกดใส่บอลลกซอนสีฟ้าอยู่ลุมพีจะออกมาหน้าตาแบบนี้เนาะจะอองมาหน้าตาแบบนี้นหนาาบบนให้ทุกท่านกดใส่บอลปุ่มสีแดงนี้ เดี๋ยวถ้าว่าโทรศัพท์บางเครื่องเจ๊ออกสัมคีดเนะาะฮะกดใส่บนซัมคีดฮะกดใส่บนปุ่มสีแดงนี่แล้วฮ้เลื่อนลงซออคําว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักเนาะตัวนี้กดใส่เมื่อกดใส่ตัวหนังสือน,นี้เราจะเอาตามนี้ก็ได้หรือว่าเราจะเปลี่ยนก็นได้เนาะและออนโมแล้วก็ข้าพเจ้าจะเพิ่มเลขเก 99, นะ้าเก้าเนาะและออนโมเก้าเก้ากดใส่คาว่าเพิ่มตอนนี้ ลิงไปแสดยงอยู่หน้าจอหลักแล้วเนาะกลับไปเบอ่งว่าแสดยงอยู่หน้าจอหลักแล้วหรือบอเนาะอันนี้จะขึ้นมาซ้ำซ้ำลิงหรือว่าซ้ำซ้ำแอพเพราะว่าข้าพเจ้าดึงมาซ้ำเ่อเนาะตัวอย่างจะเข้าสู่ระบบกดไซบอนละไลออนมเก่าๆนี่การเข้าสู่ระบบกดบ,บอนรหัสมสมาชิกและรหัสผ่านทีเมทีเพิ่นส่งม,มาให้เนาะตัวอย่างข้าพเจ้าจะเข้าสู่ระบบจะขึ้นต้นด้วย L อแล้วก็รหัสเนาะ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านสำคัญฮับป้อนบนบล็อกนี้เนาะรหัสยืนยันเมนรับป้อนตามตัวเลขอยู่บล็อกนี้เนาะเป็นแบบใดรับป้อนแบบนั้นต้องเบ่งดีๆ4ส2 7แปดเจแล้วก็เข้าสู่ระบบประมาณนี้เนาะสำหรับระบบข้องลออนันมคลิปหน้าจะมาแนะนำเมนูต่างๆเนาะขอขอบใจ